นี่วัดอรุณทุกคน ท่าเรือวัดอรุณจ้า บ่มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ชาวต่างชาติ ฝรั่งนะครับ มีเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลคนแก่ด้วยทุกคน โอ้ เห็นบ่ พากันเบียดขึ้นเลยน้องบ่าวไทยโยกเยกโยกเยกอยู่นี่ โอ้ บ่าวไทยว่าสิเมาเรือบ่เมาอยู่บ่นี่เว้ย <laughs> ไปพี่น้อง สบายดีทุกคนบาร์บีเตอร์อยู่ที่บนเรือนะครับผมท่าเรือท่าเตียนนะครับ เพื่อจะข้ามไปวัดอรุณนะครับผมไปรับชมเลยทุกคน นี่เห็นบ่เต็มเรือพี่น้อง โอ้โหแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่นะ ว้าเสียงดังเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย อันนี้บาร์บีเตอร์อยู่ เรือข้ามฟากพี่น้อง ท่าเรือท่าเตียนจะไป วัดอรุณเองนะครับผม ว้านี่ก็เต็มเรือพี่น้อง ข้ามมาจากวัดอรุณนะครับผม โอ้ เต็มไปเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เห็นบ่เต็มเลยพี่น้อง ว้า บนเรือนะครับ เห็นแล้วทุกคน วัดอรุณนะครับ นี่บนเรือเด้อพี่น้องเห็นบ่ นักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติพี่น้อง พากันมา พากันเที่ยววัดอรุณนะครับผมโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อแต่ละวันพี่น้องอันนี้คุ้มค่าหน้าพี่น้องค่าเรือ5 บาท ค่าเรือ5 บาทเองพี่น้องเอ้ยว้าคนหลายขนาดนี้พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยคนละ5 บาทข้ามเรือวัดอรุณนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีงานหรือเปล่านะวัดอรุณนะครับผม ฝั่งนี้วัดโพทุกคน โอ้ อันนี้เห็นบอกวัดโพทุกคนนี่ แล้วก็อีกฝั่งพูนกับวัดพระแก้วพี่น้องเห็นบ่ คนเต็มเรือพี่น้องเอ้ยพี่น้องสุดยอด โอ้มีงานทุกคนเพราะว่า ปฏิบัติธรรมเนาะ อ๋อ มีแต่ฝรั่งต่างชาติวัดอรุณทุกคน อ๋อ ตะเว็นนะครับนี่ โอ้ พระอาทิตย์ทุกคน
แดดหลาย
แดด เรือสปีดโบ๊ทแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง เห็นบ่ ชั้นเดียวนะครับผม แม่น้ำเจ้าพระยาก็ลงหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ มีงานเนาะ ไม่รู้ว่างานอะไร
เออ น่าจะมีงาน
มีงานเลยทุกคน เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ขึ้นไป เดี๋ยวอัดคลิปต่อไปเนาะ ถ่ายคลิปต่อไปพี่น้อง ว่ามีงานพี่น้อง แล้วก็มีตำรวจน้ำด้วยทุกคน เห็นบ่ ป๊าด ตำรวจน้ำมานี่เนาะ เรือนี่เนาะ นี่ นี่ไงเรือลำนี้ ฝั่งโน้นจะเป็นไอคอนสยามทุกคน แล้วก็สะพานพุทธเนาะ นู้นสะพานพุทธทุกคน เห็นบ่ สะพานพุทธทุกคน ว้าว โอ้ มันมีสองท่าพี่น้อง ท่าเรือแรกก็น่าจะเข้าตรงไอ้วัดโพธิ์นะทุกคน นี่ ไอ้เรือสองชั้นไม่เจอเนาะ อ๋อ นี่ก็ตำรวจน้ำนะทุกคน ใช่ อันนั้นก็ตำรวจน้ำแม่นบ่ นี่ นู่น นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ชะลอจะเข้าเทียบท่าเนาะ เพราะว่าเรือลำนี้ยังไม่ได้ออกมาทุกคน โอ้ย เต็มแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ คลื่นน้ำแม่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทุกคน นี่กำลังออกไปแล้วทุกคน เห็นปะ เต็มเรือแล้วก็ออกพี่น้อง เพราะว่ามีงานทุกคน โอ้ มีงานเนาะ แต่บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้ว่ามีงานอิหยังพี่น้อง อยู่วัดอรุณนะครับผม เริ่มแล้วทุกคน กำลังจะขึ้นไปทุกคน ป๊าด เต็มเลยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ขึ้นอีกทีหลังเนาะ ปูนพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง ไป ต่อแถวเลย ปูนขาลงมาเนาะพี่น้อง อันนี้ขาขึ้น อันนี้ยังบ่เบิดเลยพี่น้อง ไปทุกคน โอ้โห เหมือนโยกเยกโยกเยกเนาะ เพราะน้ำคลื่นมันเนาะพี่น้อง นี่วัดอรุณทุกคน ท่าเรือวัดอรุณจ้า บ่มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ชาวต่างชาติ ฝรั่งเนาะครับ มีเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลคนแก่ด้วยทุกคน โอ้ เห็นบ่ พากันเบียดขึ้นเลยเนาะบ่าวไทยโยกเยกโยกเยกอยู่นี่ โอ้ บ่าวไทยว่าสิเมาเรือบ่เมาอยู่บ่นี่เว้ย <laughs> ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลย อ๋อไปเฮ็ดสองชั้นเนาะ ป๊าทางเข้าพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีพี่น้องเป้า สุดยอดจริงๆทุกคน ป๊าเต็มเลยทุกคน เห็นบ่ ทางเข้าได้นี่พี่น้อง หลายอีหลีพี่น้อง โอ้ยสุดยอดบ่าวไทย มีแต่ผู้สาวทั้งนั้น ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ก็เข้าที่เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาหลายคักอีหลีพี่น้อง เอ้า นี่แหละมาอัปเดตพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดที่วัดอรุณที่เรียบร้อยทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจบ่าวปีเตอร์เด้อ ขอบคุณครับ